ผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวที่บริษัทเราได้พัฒนาขึ้นมานะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องดวงตาของเรานะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับสายตาเรานะครับทำงานหนักมากสายตาต่อหน้าคอมพิวเตอร์ต่อหน้ามือถือนะครับสายตาเราทำหนักมากก็ไม่ดีนะครับพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยสายตาเราก็จะมีปัญหานะครับแต่สิ่งที่เราจะทำให้สายตาเราดีขึ้นนะครับเราก็ต้องมีตัวช่วยนะครับเราก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับโดยเฉพาะอาหารที่ส่งเสริมดวงตาของเรานะครับส่งเสริมระบบประสาทตาของเรานะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำในเรื่องของ การรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ดวงตาเราดีขึ้นนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารสกัดจากลูทีนนะครับจากธรรมชาตินะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อดูแลดวงตาของเราโดยเฉพาะ เลนตานะครับปัญหาของเราก็คือว่าถ้าสายตาเรามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่จะต้องเผชิญต่ออนุมูลอิสระไม่ว่าจะเป็นแสงนะต่างๆนะครับหรือลมต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เลนตาเรามีปัญหาได้นะครับลูทีนจะอยู่เยอะที่สุดเลยก็คืออยู่ในเลนตานะครับแล้วก็อยู่ในจอประสาทตาของเรานะครับ ถ้าลูทีนน้อยเมื่อไหร่นะครับเลนเราก็จะไม่ใสละนะครับเพราะเราเจออนุมูลอิสระด้วยนะครับจอประสาทตาเราก็เสื่อมเร็วนะครับเพราะเนื่องจากว่าลูทีนจะอยู่มากที่สุดก็คืออยู่ในจอประสาทตาถ้าประสาทตาเรามีปัญหาสิ่งที่จะส่งผลก็คือเรื่องของ การมองนะครับการโฟกัสของการมองไม่ไม่ดีนะครับมองใกล้มองไกลไม่ชัดตาฝ้าตามัวต่างๆนะครับสายตาสั้นสายตายาวนี่ก็เกิดจากระบบประสาทตาเรามีปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือต้องรับประทาน อาหารสารอาหารต่างๆที่มีประโยชน์ต่อดวงตาของเรานะครับผมก็จะแนะนำนะครับลูทีนนะครับซึ่งลูทีนเนี่ยเป็นสารสกัดธรรมชาตินะครับเรามีอย.นะครับเรามีมาตรฐานการผลิตนะครับแล้วเราก็มี ฝ่ายพัฒนาสินค้าเพื่อให้สินค้าแต่ละตัว product แต่ละตัวเนี่ยมีคุณภาพนะฮะเพราะผมย้ำนะฮะ ย้ำตลอดว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับเราเน้นเรื่องของคุณภาพนะครับเราเน้นของเรื่องของคุณภาพจริงๆนะครับสารสกัดต่างๆที่เราคัดสรรมานะครับนะฮะในการดูแลสูตรในการพัฒนาสูตรนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่เราจะต้องอ มาทำให้สินค้าเนี่ยมันมีคุณภาพจริงๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับลูทีนนะครับผู้ที่มีปัญหาทางสายตานะครับหรือคนที่ต้องการที่จะป้องกันไม่ให้ดวงตาเรามีปัญหาก็สามารถรับประทานได้นะครับวันละสองเม็ดนะครับนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเราครับลูทีนคอมเพล็กซ์พลัสครับ